สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta style นะคะ วันนี้พี่มณฑามีชุดเดรสนะคะ ลายดอกนะคะ ใส่หน้าร้อนนะคะ สวยมากๆ ตัวนี้เป็นคอจีนค่ะ เป็นคอจีนนะคะ แยกนะคะ ตรงหน้าอกข้างบนนะคะ ตรงคอแล้วก็มีกระดุม 3 เม็ดนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุม เปลือกหอยนะคะ สวยงามนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ สีเหลืองพื้นเหลืองนะคะ เข้ากันนะคะ ใบไม้แล้วก็มี2สีนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีนี้ เป็นลายดอก เป็นพื้นฟ้าเป็นลายดอกนะคะ ความยาวตัวนี้ยาวเยอะมากนะคะ ทุกคน ยาวเยอะมากนี่นะคะ แล้วก็ผ่าข้าง แบบนี้นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 46 นิ้วนะคะทุกคน ส่วนความยาวของแขนอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะพี่มณฑามีกัน 2 ไซส์นะคะ รุ่นนี้คือไซส์ 42 นะคะ ไซส์เล็กแล้วก็ใหญ่สุดคือ 48 นะคะ สาวไซส์ใหญ่นะคะ วันนี้ถ้าอยากได้ชุดเดรสผ้าลินินนะคะ ก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ พี่มณฑาเคย ลูกค้าเคยมาถามนะคะ ว่ามีไซส์ใหญ่ไหมนะคะ วันนี้เราก็มีแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทักมานะคะ ไซส์ใหญ่ก็ 48 นิ้วนะคะ ความยาวก็เท่ากันค่ะ คือ 46 นิ้ว แขนก็ยาวเท่ากันนะคะ คือ 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้สวยงามค่ะ แต่ว่าตัวนี้พี่มณฑาจะขอบอกว่าตัวนี้เป็นงานที่พี่มณฑาสั่งเข้ามานะคะ ไม่ได้ตัดเองนะคะ ตัวนี้เพราะว่า ช่วงนี้งานเยอะพี่มณฑาทำไม่ทันเลยต้องมีสั่งเข้ามาขายบ้างนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เป็นผ้าลายดอกสวยงามมากๆนะคะ ไซส์ 42 กับไซส์ 48 นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักทายพี่มณฑามานะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาให้ดูข้างหลังนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบเรียบๆธรรมดานะคะ เป็นตัวปล่อยๆนะคะ ตัวนี้มีกระเป๋านะคะ ทุกคนมีกระเป๋านะคะสองข้างนะคะ ใช้ได้จริงนะคะ มีกระเป๋าสองข้างแบบนี้นะคะ มีกระเป๋าสองข้าง คือทรงตัวนี้จะเป็นทรงปล่อยเลยนะคะ ไม่ใช่ทรงเข้ารูปแบบใส่โคร่งๆเลยนะคะ ปล่อยๆสบายๆ เป็นลักษณะแบบว่าตรงนี้มันจะโตๆหน่อยก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีหน้าท้องก็ใส่ได้สบายๆนะคะ ตัวนี้สีสันสวยงามนะคะ พี่มณฑามีกันแค่2ไซส์แล้วพี่มณฑามีแค่4ชุดนะคะ มีแค่4ชุดเท่านั้นนะคะ มี อันนี้ 42 กับ 48 นะคะ สีนี้แล้วก็สีเหลืองก็ 42 กับ 48 นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ ทักทายพี่มณฑามาได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะพี่มณฑา ขายในราคา 1,200 บาทนะคะ เป็นผ้าลินินอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวยาวด้วยใส่สบายโคล่งๆนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ จะสงกรานต์แล้วนะคะ ใครที่ คิดว่าอยากได้ผ้าลินินลายดอกๆนะคะ และเป็นชุดเดรสชุดแสกที่ใส่สบายๆไซส์ใหญ่ๆไซส์ 48 มาแล้วนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ สินค้าเรามีแค่ 2 ชุดนะคะ ไซส์ 48 2 สีนะคะ แล้วก็ 42 นะคะ 2 ชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายมาพี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป จนจบนะคะ สุดท้ายนี้พี่มณฑาก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยนะคะ ถ้าสนใจสินค้าอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ค่ะ ใต้คลิปนี้นะพี่มณฑาจะมี LINE แอดนะคะแอดมณฑานะคะ แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะคะ พูดคุยกับพี่มณฑาก่อนได้นะคะ สินค้าเราราคา 1,200นะคะ แต่จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายมานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย